สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมไซแม่เอาบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้พามาเก็บเห็ดที่ป่ากาบเชิงอีกวันครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้เห็ดหรือเปล่าครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้มาก็เจอแล้วนะคะ
ไปดูกันเลยครับว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็เห็นแล้วหนึ่งดอกแล้วครับ
หนึ่งดอกนะคะ
เห็ดละโงกพุ่นนะวันนี้นี่เห็นบ่นี่เห็ดละโงกครับ
สวยงามค่ะ
ละโงกขาวครับ ดอกเดียวครับ ดูครับว่าวันนี้เราจะได้เห็ดเยอะหรือเปล่าครับ ไปดูกันเลยครับ เห็ดผึ้งครับหนึ่งดอกครับผม สวยๆเลยครับโอ้ดู ดอกงามๆเลยครับ เห็ดผึ้งข้าวกำครับ ตรงนี้สองดอกครับผม
ต้นมันนี้ใช่ไหม
ดอกตรงนี้ครับสวยๆนะครับ ตรงนี้สองดอกครับสวยๆเลยครับ นอกจากหาเห็ดแล้วเราก็ยังหาเลขด้วยครับนี่ครับตาดีได้ตาร้ายเสียตาใครดีก็ได้ด้วยครับ ดูเอาเองด้วยครับพี่น้อง ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับผม หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้มาครับ วันนี้ก็ยังพอเห็นอยู่บ้างครับ เนี่ยครับขึ้นใหม่ครับ ครับนี่ครับ ตรงนี้หนึ่งดอกครับ นี่
นี่สองดอก
หนึ่งดอก
สามดอกนี่สามดอกเต่า
สามดอก สามดอกเต๋อ
อืม
ตรงนี้สามดอกครับ
មកគ្រីผมយើងដើមដល់มัน ไม่ដើមដល់แล้วเรารวมเคย เอาว่ารถว่าจะรถเลย
เยี่ยมคืน
สวยงาม
สองดอกครับตรงนี้ นี่ครับทีมงานเราเจอครับคณะสำรวจป่าเห็ดครับคสปหวันนี้มีนางเอกรับเชิญมาสองคนครับ <laughs>
อย่างเงี้ย อืมเจอเองนี่ คุณเองไปเตะเองค่ะ
นี่ นู่หายแบตเองไหม
เต้ หวาน
เตมาแบตเองไหม
ไม่หวาน
นี่อันเล็กก็ยังมี
โอ้ยตรงนี้ครับดอกงามๆเลยครับ หนึ่ง สอง
ไอ้ว้าวรอบสองรอบแล้ว
ว้าวตรงนี้ครับ สวยงามมากเลยครับ อืมอีกดอกหนึ่ง โอ้โหเห็ดแห้งๆครับ ดูครับหัวแตกหมดแล้วครับ ลมหนาวมาผิวแตกเลยครับ ถ่ายอะไรเนี่ย <laughs> ถ่ายได้แต่ใบไม้ อ่ะ ดอกกำลังงามๆเลยครับวันนี้ ตรงนี้สามดอกครับเดินไปเดินมาก็กลับมาเห็นที่เดิมเนี่ยครับ นี่ครับ ดอกเล็กๆตรงนี้หนึ่งดอกครับ น่าจะเป็นเห็ดรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ครับน่าจะหมด ไม่มีเห็ดเก็บแล้วครับ ตรงนี้สวยๆอีกหนึ่งดอกครับผม จืด นี่ครับเดินไปเดินมาก็ไม่เจอที่เดิมครับ ตรงนี้อีกสองดอกครับผม เนี่ยครับ โอ้ยขายาวๆเลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับผม นี่ครับตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ใต้ใบไม้ครับ ดอกน้อยๆครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได
ฉันได้
้
อุ้ยไอ้เจ้ยเจ้ยเจ้า
เห็ดผึ้งซาดครับตรงนี้ลมหนาวมาแล้วก็ผิวแตกแบบนี้ครับไม่ได้ทาโลชั่นครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับดอกสวยๆเลยครับ
สวยงามมาก
สวยไม่เงาดิ
ตัวนี้ครับโอ้โหเท่าชราแก่ชราเน่าแล้วครับชราภาพครับ อ่าเก็บไว้ทำเชื้อตรงนี้เลยครับ ผึ้งซาดครับตรงนี้ดอกเออเก่าแล้วครับโอ้ไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้แล้วครับเก็บไว้ทำเชื้อเถอะครับมีมดด้วย ผึ้งซาดหน้าหนาวครับผิวแตกอีกแล้วครับ สงสัยจะไม่ได้ทาโลชั่นครับ ผึ้งซาดตรงนี้สองดอกครับ ตรงนี้ผิวไม่แตกครับสงสัยจะมีโลชั่นทาครับ ผึ้งอะไรครับเนี่ย
แสดงว่ามันเริ่ม อันนี้เพิ่งอะไร
ข้าวดงเลยไหมเนี่ย
เออเข้าดงเข้าดงเข้าดง
ผึ้งซาดครับตรงนี้
ทำไมมัน
อันนี้ไม่แตกเขิบครับ
มันโง่แค่ตัวเดียว
ไม่เห็นตรงนี้สามสี่ดอก ใหญ่จ้ะเนาะ
ผึ้งข้าวดงครับโอ้ยดอก กำลังสวยเลยครับ
มันขึ้นไม่
ข้าวดงแห้งๆครับ
ไม่แห้งเอาเปียกเลย
กำลังขึ้นครับน้อยๆครับ
แต่มันห่าง
คนนี้ครับเก็บใส่หมวกมาครับ
ไม่มีตะกร้าน้ำเขา
โหอันนี้อะไรแตกเขิบบ่หน้าหนาวบ่
<laughs> หน้าหนาวไม่ได้ทาครีม
นี่นี่นี่เลย
อืม
หัว
มันแดงใช่มันแดง
โหมันยังเล็กขนาดนี้ครับมิน่าเราไม่เห็นครับ เล็กขนาดนี้ก็แตกเขิบแล้วครับ
ไม่ยาได้เหมือนกัน ยังไม่เห็นเลย
เห็ดกอแดงครับ
โอ้ยบอกจริง
โอ้ยเข้า
เน่าเน่า
ตรงนี้ครับข้าวดงแตกเขิบครับ
ดง เข้าดง <laughs> วนเท่เข้าดงเนาะ ดูดู เห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้งไข่คร
เอาเห็ดผึ้งขาวครับตรงนี้
พึ่งัไข่
บโอ้อันนี้หนาวบ่นี่เกือบ
เขาเรียกพึ่งไข่
สงสัยจะขมแล้วมั้งเนี่ย
โอ้บ่เอาดอกเนาะอันนี้นี่คือสี
มันขึ้น
เห็ดพึ่งไข่
ขมว่ะ
เอาไปชิมดู
เจ้า
มันก็มันก็ขึ้นราทั้งหมดนั่นแหละ
มันแข็งเกิน
ไม่พวกพึ่งข้าวมันพวกนั้นพวก
มัน
ดินมันแห้งเกิน
ตอเอง
มันแห้งมันขึ้นมาแล้วมันแห้ง
มันก็ยังอุตส่าห์ขึ้นนะเนี่ย อืมนี่แข็งโป๊กเลย
สวยมากเลย แต่กินได้ไหม
กินได้ค่ะ
อะไรจ๊ะ
ถึงใคร
อืม
จมมะ
คืออะไรจ๊ะ คุณเบงชมแต่ดอกหมัน
เฮ้ย เหมือนกันกับของหนูนี่แหละแม่หยา
ใช่ไหม
ไม่รู้อันไปเทียบ
เล็กเกินอีกอย่าไป
เต้ ขอดู
เอาหน่อย เต้อันนี้ขโมยเนาะขโมยซอง กินหน่อยแต่สงสัย
เอามาโชว์หน่อยสิ
เพราะว่าเขาสงสัยเองไงมันจะ
จมเพียตูบนู้ งาพัวตะมีล
มุดเคยมูลซอแล้วหาวไอ้มูลค้า
หนูว่านู่นบนบนบนโพนน้องยังมัน
ตรงนี้ครับ
ลง มันเธอแล้วคุณว่า ว้า ว้าโอ้เป็นไรที คงยืนเร็วคลังหรอ มันก็เห็นอันเดียว เคยเป็นฟูไงเคยเห็นเดียว นี่เมียนี่นี่
มันเล็กเกินอ่ะ
ไม่ไม่กิน เอาอันใหญ่ๆนะ ก็จะไม่
ผึ้งข้าวแตกเขิบครับตรงนี้ <laughs> ขึ้นแห้งๆครับ
ขึ้นลายงา
ขึ้นเสร็จแล้วมันก็แห้ง
นี่เยอะต้น
เยอะอยู่นะครับตรงนี้
ทำไมมันขึ้นแต่ตรงนั้นนะมุ
นี่เองเก็บอันนู้นนะ
ตรงนี้ตัวเองมาเก็บหมดแล้วบอก
ยังนี่มันมีอยู่ต้นใต้ใบไม้
ไม่มีเลย ไม่กรีไป
ขึ้นเยอะอยู่นะตรงนี้
ไม่เหียบเตอ
โอ้โหเก็บกันสนุกสนานเลยครับตรงนี้ผึ้งผึ้งหัวหยองผึ้งข้าวหัวหยองครับ
หัวยอง หัวยองหัวยอง
ผึ้งข้าวหัวหยองแต่มันแตกเขิบ
อ้าวระวังเข้ามาแกนเน่าเข้ามาลึกเกิน
นี่บอก
นี่พี่โปทางนี้
เห็นแล้ว
มันยองขึ้นบ่
จริงๆจ้ะ
จริงนะอย่าพากันไปกินแล้ว ว่าอย่างแซ่บเด้อ
จ้ะ แซ่บแซ่บ
แซ่บเข้าไปทำไมล่ะเนี่ยนี่มันอยู่ตรงนี้เองพากันเหยียบนี่ ไปซื้อ
นี่แหละเดินเหยียบ
ตัวเองแหละ
<laughs> งูถ่ายนะไปเห็นเอา <laughs> นุ่มมุด ข้าวหัวหยองแตกเขิบครับตรงนี้
โอเค
เยอะเลยครับดูครับ
ดูเอา
อ๋อน่าจะ
โอ้ยดูทางนี้สิโอ้ยดูทางนี้สิ
อ่ะเอ็งเก็บหน่อยนะเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่ขึ้นข้าวหวาน
ไหนเก็บตรงไหนก่อน
ไปเก็บทางนู้นก็ได้มันเยอะ
โอ้ยเก็บ
โอ้ยเดินเหยียบไปนะเธอ
ไม่ก็เห็นแล้วแต่มันหลบไม่ได้ไงมันเยอะ
อ่ะเก็บเลย
พึ่งข้าว
ไม่เขาหัวยองหนูน่ะน้องก็เริ่มหัวยองมุดกัน ไปยินไปกินข้าวไปกันด้วย
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
นี่เอามาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อ
นู่นครีม
มีคนเอามามีคนไม่เอามา
กินข้าวนะไม่หยา
เก็บกันแย่งกันเก็บสนุกสนานเลยครับตรงนี้
เป็นบ้านอาหมุย
ผึ้งข้าว
บ้านเราเคยละใบบุญกับจึง
ข้าวหัวหยองแต่มันมันแห้งๆครับดู มันแห้งๆแล้วมันแตกเขิบ
มันหัวยองจริงไหมคะ <laughs>
คอมเมน
จริงจริงจริงเลยจริง
หัวยองจริงไหมคะท่านผู้ชม
เตคอมเมนต์ด้วยค่ะ
คอมเมนต์ด้วยค่ะ
ทำไมมีจุกเดียวนะ
หนู
นู้นทางนู้นเยอะๆเลยแม่ปุ้ย
เยอะๆเลยพี่ปอล
เก็บได้เนาะ
เก็บเลยจ้า
เก็บเลยจ้ะ
ถ่ายยัง
หายเลยจ้ะ
ถ่ายแล้วกำลังถ่ายกำลังเก็บเลยจ้า
อ๋อเก็บเลยเก็บเลย
<laughs> กำลังถ่ายกำลังเก็บ
เดี๋ยวพี่มองไปทางนู้นก่อน อันนี้เน่า ไม่เองถ่ายก็ เก็บมาทางนี้
เลยจ้า
ไอ้กับไอ้นี่กับประกาศเพลโค
นี่อันเล็กๆนี่
กำไอ
สรุปเห็ดคอสปหคณะสำรวจป่าเห็ดของเรานะครับวันนี้เต็มตาอยู่ด้วยจ้า ดูทางนู้นครับ ทางนู้นได้กระสอบหนึ่งเลยครับ
ได้หนึ่งเบาครับ
เป็นกระโสบค่ะข้างนู้นหนึ่งเบาค่ะหนึ่งเบา
ได้หนึ่งกระสอบเลย
<laughs> คนนี้ครับ นี่ครับ
ไม่ครึ่ง ไม่ถึงครึ่งค่ะ
เกือบเต็มถังครับ ครับก็คงจะกลับกันแล้วนะครับ
เนี่ยมันเหมือนกัน
เย็นแล้วครับ ครับก็กราบขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์นะครับ ทุก ๆ การติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเห็ดของพวกเรานะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับโชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับ
โอ้พรุ่งนี้ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวไม่พอ
พรุ่งนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวก่อนครับ พักก่อนไม่ได้พักครับเกี่ยวข้าว
ตรงนี้ไม่ได้เข้าป่านะคะ เกี่ยวข้าวก่อนค่ะ